สวัสดีค่ะ สุกัญญา เอี่ยมไพศาลนะคะ หรือที่ใครๆเรียกว่าพี่สุหรืออาจารย์สุแห่งศรีกรุงค่ะ วันนี้พี่สุอยากจะมาขออนุญาตนะคะ แนะนำตัวให้กับทุกๆท่านได้รู้จักตัวพี่สุแล้วก็ทางบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ พี่สุเป็นสมาชิกของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ในตำแหน่ง1++ หรือที่เราเรียกว่าตำแหน่งแพลตินัมซึ่งต้องทำยอดถึง 24 ล้าน ภายในระยะเวลา 3 เดือน และยังเป็นวิทยากรให้ความรู้ด้านประกันวินาศภัย รวมถึงเป็นผู้บรรยายการขอรับใบอนุญาต และการอบรมต่อใบอนุญาต ประกันวินาศภัยค่ะ วันนี้พี่สุอยากจะให้ทุกคนนะคะ รู้จักบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ซึ่งเป็นบริษัทนายหน้านิติบุคคลที่ดูแลในส่วนของงานประกันภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานประกันวินาศภัย ซึ่งใช้ชื่อว่าบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์จำกัด รวมถึงในส่วนของงานประกันชีวิตนะคะ เราจะใช้ชื่อว่าบริษัทศรีกรุงประกันชีวิตโบรกเกอร์จำกัด รวมถึงในส่วนของการทำงานแบบด้านออนไลน์ ท่านสามารถซื้อใช้นะคะในส่วนของประกันออนไลน์ได้ ภายใต้ชื่อ 724 Market ค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่จะต้องซื้อประกัน ไม่ว่าจะเป็นพรบประกันรถยนต์ของคุณเอง คุณแค่เปลี่ยนวิธีในการซื้อจากการที่คุณซื้อกับใครไม่รู้ วันนี้ค่ะ คุณเปลี่ยนมาซื้อกับตัวคุณเอง ด้วยการเป็นสมาชิกของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ ซึ่งจะให้สิทธิประโยชน์มากมาย เริ่มต้นจากค่าสมัครเพียงแค่ 200 บาท คุณจะได้ในส่วนของประกันอุบัติเหตุดูแลนะคะ เริ่มต้น 100,000 บาททันที และยังได้ส่วนลดในการซื้อใช้ประกันทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นพรบ ประกันชั้น 1 2บวก3บวก หรือประกันชั้น 2 ชั้น 3 ก็สามารถรับส่วนลดแล้วก็ได้สิทธิในส่วนของการเป็นสมาชิกกับเรา รวมถึงการซื้อประกันภัยด้านอื่น ๆ อย่างเช่น ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ ประกันการเดินทาง ประกันอัคคีภัย หรือประกันภัยต่างๆ ที่คุณต้องการให้มาดูแลตัวคุณเอง บุคคลที่คุณรัก หรือในส่วนของทรัพย์สินได้ด้วยเช่นกันนะคะ หากวันนี้คุณเห็นประโยชน์ของการซื้อประกันภัยด้วยส่วนลดสมาชิกแล้ว เพียงแค่คุณบอกต่อ คุณจะได้รับในส่วนของคำว่าค่าแนะนำเป็นรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง ศรีกรุงโบรกเกอร์การันตีด้วยงานคุณภาพจากการที่เราได้รับรางวัลจากคปภ.ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลกำกับงานด้านประกันภัย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรางวัลนิติบุคคลนายหน้า ประกันภัยดีเด่น 2 ปีซ้อน หรือรางวัลนิติบุคคลนายหน้าประกันชีวิตดีเด่น 3 ปีซ้อน ซึ่งถือว่าเป็นรางวัลคุณภาพ แล้วก็การันตีได้ว่าวันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ถ้าคุณจะตัดสินใจเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ โดยมีพี่สุคนดูแลประกันภัยเป็นคนดูแล ซึ่งเราใช้ชื่อทีมว่า Sky Team เรามีในส่วนของงานอบรมให้ความรู้ด้านงานประกันภัย ไม่ว่าจะเป็นแบบออฟไลน์ออนไลน์นะคะ ผ่านห้องกลุ่มไลน์แชทนะคะ ผ่านในส่วนของการ Zoom Conference หรือแม้กระทั่งในส่วนของการอบรมที่สาขาของศรีกรุง ซึ่งปัจจุบันมีมากถึง 48 สาขาที่รองรับนะคะให้กับสมาชิกได้เข้าไปใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการประชุมการนัดพบปะลูกค้า เราสามารถใช้ 48 สาขาของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ ซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศในการดูแลครอบครัวของพวกเราค่ะ หากวันนี้นะคะ ท่านตัดสินใจเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Sky Team รับรองได้ค่ะว่าท่านจะได้รับการดูแลดุจเสมือนหนึ่งเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความรู้งานประกันภัยนะคะ หรือท่านติดปัญหางานเคลมต่างๆ การทำงานต่างๆ เราก็สามารถที่จะดูแลแล้วก็ช่วยเหลือท่านได้ หากวันนี้ท่านกำลังมองหาประกันภัยดีๆ ที่มีความคุ้มครองที่คุ้มค่า และคุณมั่นใจได้ว่าคุณจะได้รับบริการดีๆ ทั้งก่อนการขายและหลังการขาย และได้รับสิทธิพิเศษในการเป็นสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความคุ้มครองเรื่องประกันอุบัติเหตุสำหรับสมาชิก รวมถึงส่วนลดพิเศษต่างๆ ที่ท่านจะได้รับจากการซื้อประกันภัยทุกประเภท และยังสามารถสร้างรายได้ให้กับท่าน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของค่าแนะนำหรือการต่อยอดในอาชีพเสริมที่ท่านสามารถสร้างได้กับระบบงานประกันภัย หากสนใจที่จะร่วมงานและให้พี่สุคนดูแลประกันภัยเป็นคนดูแลท่าน สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 086-448-4929 หรือติดต่อ ID Line แอดไลน์นี้ได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมทักมานะคะ เรารอคุณอยู่ค่ะ